วันนี้จะมารีวิวค่ะ เทมเป้อบกรอบ อันนี้สั่งเป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกสั่งมาสองห่อค่ะ มีรสลาบกับรสชีส เอ้ย ไม่ใช่ รสข้าวโพดค่ะ รสข้าวโพด ไม่ได้รีวิวค่ะ กินหมดก่อน อร่อยมาก ก็เลยสั่งมารอบสองค่ะ ก็เลยจะมารีวิว นี่เลย รอบนี้สั่งมีรสอะไรมั่งนะ มีรสดั้งเดิม รสดั้งเดิม แล้วก็รสเห็ด รสเห็ดทรัฟเฟิล แล้วก็รสข้าวโพดเหมือนเดิมค่ะ รสข้าวโพด นี่รสข้าวโพด รสข้าวโพดค่ะ รสข้าวโพด แล้วก็รสซาวครีมค่ะ นี่ <laughs> วันนี้ชิมสี่รสเลยค่ะ ชิมรสไหน ข้าวโพด รสข้าวโพดชิมไปแล้วค่ะ อร่อย อร่อยมาก ลูกชายชอบมาก นี่ กินเป็นห่อเลยลูกชาย หมดเพราะลูกชายนะคะ <laughs> อันนี้รสดั้งเดิมค่ะ มาชิมรสดั้งเดิมกัน ยังไม่เคยกิน นี่ ชิมรสดั้งเดิมนะคะ นี่รสดั้งเดิมมันจะเป็นแถบสีน้ำเงิน อร่อยมากค่ะ กรอบๆ มันๆ ดีกว่ากินขนมขบเคี้ยวแบบห่อ 5 บาท นี่ค่ะ ดั้งเดิมจริงๆ อร่อยเหมือนกันค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเลย ชอบ ชอบ ลูกชายก็ชอบ อันนี้รสข้าวโพดแกะหน่อยก็ได้ค่ะ เจ้าประจำนะคะ เป็นเจ้าประจำเลย เพราะว่าดีกว่าให้ลูกชายกินขนมขบเคี้ยวห่อ 5 บาทนะคะ นี่ อันนี้ออกข้าวโพดอะ หอมๆ เนี่ยลูกชายชอบ แล้วก็อันนี้รสเห็ดค่ะ เห็ดโกโก้ เขาเรียกยากเลย เห็ดโกโก้ โกโก้ โกโก้อะ เขาเรียก ไม่รู้แหละ รสเห็ดอะ รสเห็ด นี่เป็นแบบนี้แผ่นเหมือนกันค่ะ หอมเห็ด อร่อย อร่อยมาก ซาวครีมค่ะ ก็มีวันหมดอายุบอกด้วยนะคะ เดือน 12 วันนี้ก็หมดแล้ว <laughs> นี่ค่ะ อร่อยทุกรสเลย เทมเป้ค่ะ เทมเป้อบกรอบ รสนี้รสข้าวโพด รสข้าวโพด นี่ค่ะ รสข้าวโพด อันนี้เป็นรสข้าวโพด นี่รสข้าวโพดนะคะ นี่ดั้งเดิม แล้วก็ซาวครีมห่อสีเขียว แถบสีเขียวค่ะ แล้วก็เห็ดทรัฟเฟิล ถ้ามีใคร